สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูข้าวหมกไก่อาหรับกันนะคะ นี่คือส่วนผสมของข้าวหมกไก่อาหรับนะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ สำหรับขั้นตอนการทำข้าวหมกอาหรับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ